อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ไปไปมามาเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็พาแมนซิตี้มายืนอยู่ตรงจุดที่สามารถควบคุมทุกอย่างเอาไว้ในมือได้ ชัยชนะเหนือบาเยิร์นมิวนิกด้วยสกอร์ขาดลอย สามศูนย์ แทบจะส่งแมนซิตี้เหยียบรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นฤดูกาลที่สามติดต่อกัน ตามมารยาทใครๆก็คงพูดว่าสงครามยังไม่จบ นี่คือเพิ่งยกแรก ยังเหลือยกสองที่อาริอันอารีนารออยู่สัปดาห์หน้า แต่ในทางปฏิบัติด้วยคุณภาพทีมที่ใกล้เคียงกัน เป็นเรื่องยากมากๆที่บาเยิร์นจะชิงเอาคืนได้ครบ เว้นแต่เป๊ปจะทดลองระบบการเล่นหรือแท็กติกพิสดารเหมือนที่เคยทำจนพบกับหายนะเมื่อหลายปีก่อน ในชีวิตการเป็นโค้ชของเป๊ปประสบความสำเร็จมาแล้วมากมายกับบาร์ซ่า บาเยิร์นและแมนซิตี้ แต่เป๊ปก็ต้องเจอภาพหลอนซ้ำวนไปวนมาในเวทียุโรปกับแมนซิตี้ รอบแปดทีมพบกับสเปอร์ เมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า รอบแปดทีมที่พบกับลียงในซีซั่น สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ รอบชิงกับเชลซีในซีซั่น สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด แต่ที่เจ็บจี๊ดไม่แพ้กัน คือรอบรองกับเรอัลมาดริดเมื่อซีซั่นที่แล้ว ทุกเกมที่ว่าแมนซิตี้ถ้าไม่เหนือกว่าคู่แข่งก็กุมความได้เปรียบ หรือมีโอกาสเข้ารอบสดใส แต่โชคชะตาที่เล่นตลกกับเรือใบสีฟ้า ในถ้วยใหญ่ของยุโรปที่เฝ้ารอมานานแสนนาน เป๊ปต้องนับหนึ่งใหม่ในแต่ละซีซั่น และตอนนี้แมนซิตี้ก็กำลังจะแตะรอบรองได้อีกครั้ง กุญแจสำคัญที่อาจไขปลดล็อกให้กับเป๊ปก็คือเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซื้อมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ ตัดฉากกลับมาที่สถานการณ์ในพรีเมียร์ลีก แมนซิตี้มาเร่งเครื่องในช่วงท้ายเหมือนอย่างที่เคยทำมาทุกๆฤดูกาล ตอนนี้ทีมของเป๊ปชนะมาห้านัดติดต่อกันแล้ว พลิกสถานการณ์กลับมากุมชะตาตัวเองอยู่ในมือ อันดับตารางคะแนน แมนซิตี้ตามหลังอาร์เซนอลอยู่หกคะแนนก็จริง แต่แมนซิตี้เตะน้อยกว่าหนึ่งนัด นั่นทำให้อาจเหลือแค่สามแต้ม และแมนซิตี้ก็มีโปรแกรมเปิดบ้านรับมืออาร์เซนอลในช่วงปลายเดือนนี้ด้วย หากชนะคะแนนทั้งคู่จะเท่ากัน และประตูได้เสียตอนนี้แมนซิตี้เหนือกว่าอยู่ห้าลูก โดยโปรแกรมเก้านัดสุดท้ายแมนซิตี้ได้เล่นในบ้านถึงห้าเกม จึงถูกมองว่านี่เป็นโอกาสที่ดี เลสเตอร์ ไบรตัน อาร์เซนอล ฟูแล่ม เวสต์แฮม ลีด เอเวอร์ตัน เชลซี และเบรนท์ฟอร์ด ขณะที่โปรแกรมแปดนัดสุดท้ายของอาร์เซนอล มีเวสต์แฮม เซาท์แฮมป์ตัน แมนซิตี้ เชลซี นิวคาสเซิล ไบรตัน นอตติงแฮมฟอเรสต์ และวูฟแฮมป์ตัน สมมุติว่าอาร์เซนอลแพ้ที่เอติฮัดสเตเดียม และมีสะดุดขาตัวเองในเกมอื่นๆ โอกาสของแมนซิตี้ในการลุ้นแย่งแซงแชมป์พรีเมียร์ลีกก็จะมีมากขึ้น และแมนซิตี้ก็ยังเหลือลุ้นเอฟเอคัพอีกหนึ่งรายการ ที่ตอนนี้รอเล่นกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ทีมจากแชมเปี้ยนชิพ โอกาสเข้ารอบชิงซีซั่นนี้ถือว่าสะดวกมากๆ ไปไปมาๆฤดูกาลที่ก่อนหน้านี้ถูกมองว่ายาก แต่ตอนนี้เป๊ปกำลังพาแมนซิตี้ลุ้นสามแชมป์รายการใหญ่ได้เฉยเลย เปิดสถิติ Head to Head ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับมือรองบ๊วยเลสเตอร์ในวันเสาร์ที่ สิบห้า เมษายน นาทีนี้บอกเลยว่ารองจ่าฝูงแมนซิตี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงดุจไฟบรรลัยกัลป์ เตรียมเปิดบ้านดวลรองบ๊วยเลสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์ที่ สิบห้า เมษายนนี้ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทาง ทูพรีเมียร์ฟุตบอลหนึ่ง ฟอร์มล่าสุดเรือใบสีฟ้าเปิดบ้านอัดเสือใต้ยับเยิน สามศูนย์ ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนัดล่าสุดที่ผ่านมาทำให้ทีมชนะรวด เก้า นัดติดต่อกันแล้วในทุกรายการ อีกทั้งยังรั้งรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกมีแต้มห่างอันดับหนึ่งเพียง หก แต้มเท่านั้น ในขณะที่เลสเตอร์ไม่ชนะใครเลยทุกรายการ เก้า นัดติด จมอยู่โซนแดงรองบ๊วยในเวลานี้ มีคะแนนห่างจากโซนปลอดภัยถึง สี่ แต้ม คู่นี้เคยบู๊กันมาแล้ว แปดสิบเก้า นัดในทุกรายการ แมนซิตี้ชนะ สี่สิบเอ็ด เสมอ ยี่สิบ เลสเตอร์ชนะ ยี่สิบแปด แต่ถ้านับเฉพาะเกมในลีกเดียวกัน เจอกันมาแล้ว ยี่สิบเก้า ครั้ง แมนซิตี้ชนะ สิบหก เสมอ หก และเลสเตอร์ชนะได้เพียง เจ็ด ครั้ง แมตช์ล่าสุดที่เจอกัน เป็นฝั่งเลสเตอร์ต้องแพ้คาบ้านให้กับแมนซิตี้ไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะกับเลสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์ที่ สิบห้า เมษายนนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามเอติฮัดสเตเดียม